คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับกันมากับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาปั้มผู้ติดตามนะฮะก็หลังจากที่เพื่อนๆทักถามกันเข้ามานะฮะว่าปั้มผู้ติดตามเนี่ย มันราคาถูกจริงไหมนะครับผมเราก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบริการตัวใหม่ด้วยนะครับผมผู้ติดตามราคาถูกที่สุดนะฮะเว็บนี้นี่เว็บอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะสามารถกดสมัครสมาชิกด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมขอข้อมูลฟรีนะครับผมสมัครสมาชิกฟรีนะส่วนผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะลงชื่อเข้าใช้ของผมไปเลยแล้วกันนะครับผม ก็นี่ฮะ ตรงหมวดหมู่นี่นะครับผมเราต้องมาเลือกหมวดหมู่ราคาถูกที่สุดนะฮะอันนี้จะเป็นบริการที่ราคาถูกกว่าจริงๆนะครับผมราคาถูกกว่าทั้งหมดเลยนะฮะทุกเว็บเลยนะครับผมสำหรับการกดไลค์กดถูกใจกดติดตามนะเราต้องมาเลือกอันนี้เท่านั้นนะในหมวดหมู่แรกของเราเนี่ย เราก็มาเลือกอันนี้เลยฮะราคาถูกที่สุดนะครับผมแล้วต่อไปเราก็มาเลือกบริการนะครับผมตัวบริการนี่เราก็ต้องไปเลือกอันที่เราจะใช้นะอย่างเช่นรอบนี้เราจะปั้มผู้ติดตามใช่ไหมครับผมเราก็มาเลือกอันนี้เลยฮะปั้มผู้ติดตามนะฮะ Facebook ส่วนตัวนะครับผมก็เลือกอันนี้เลยนะฮะ ถ้าเราเลือกในหมวดหมู่ราคาถูกที่สุดอยู่แล้วนะอย่างไงมันก็ถูกนะฮะ ก็มาที่โปรไฟล์ของเราเลยนะครับผมผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะฮะเฟซตัวนี้เลยนะครับผมก็กดคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ของคุณไปเลยนะครับผม แล้วก็เอาลิงก์โปรไฟล์มาวางนะฮะ แล้วก็เลือกปริมาณได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะเลือกปริมาณสักประมาณ หนึ่งพัน นะฮะ หนึ่งพัน เพิ่งยี่สิบสี่บาทเองครับผม จัดไปสัก สองพัน เลยละกันนะครับผม สี่สิบแปดบาทนะกดสั่งซื้อเลยครับผม ยังไม่ถึงห้าสิบบาทเลยนะฮะ กับ สองพัน ผู้ติดตามนะครับผม ก็นี่คือเราก็สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้นะฮะ บริการที่เราเลือกมานะผมปริมาณ สองพัน นะรอดำเนินการอยู่นะผมอันนี้ก็คือเราต้องรอกันสักครู่หนึ่งนะฮะตัวผู้ติดตามก็จะค่อยๆไหลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าใครนะผมยังไม่มีตัวเครดิตในการเติมเงินนะฮะเราก็สามารถมาที่เมนูเติมเงินได้นะครับผม พอเรามาเติมเงินนะมันมีช่องทางการเติมเยอะแยะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet หรือบัตรเดบิตนะฮะสามารถใช้ได้ครบทุกช่องทางเลยนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับผม แนะนำเพื่อนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมคัดลอกลิงก์ของตัวเองไปส่งให้เพื่อนได้เลยนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณอยากจะปั้มไลค์นะครับผม ก็เราก็มาดูที่ประวัติการสั่งซื้ออีกสักรอบหนึ่งละกันนะฮะตอนนี้ก็กำลังประมวลผลแล้วนะครับผมแปลว่ากำลังจะขึ้นแล้วนะฮะ เรารอไปก่อนนะครับผม ครับผม ไลค์ก็น่าจะขึ้นเอ้ยผู้ติดตามก็น่าจะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราค่อยรีไปนะโอ้โหขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็จะเด้งให้เราเห็นกันแบบสดๆอย่างนี้เลยนะครับผมก็สำหรับโปรแกรมปั้มผู้ติดตามนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะใช้นะครับผมสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมขึ้นกันแบบจริงๆอย่างนี้เลยนะฮะ ขึ้นกันรวดเร็วมากเลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะใช้นะฮะอย่าลืมนะผมสมัครได้ใต้คอมเมนต์นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ